ทุกท่านด้วยนะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างตู้เป๊ปซี่นะ ก่อนอื่นขอเข้าไปนอนแป๊บหนึ่งนะ เข้าไปนอนแป๊บหนึ่งนะ นี่บ้านของผมนะ บ้านสไตล์โมเดิร์นนะ มีหลายเตียงนะ เพราะว่ามีหลายเพื่อนนะ บ้านสไตล์โมเดิร์นนะ ดูบันไดก็ไม่ธรรมดานะ ดูก่อน โอ้แตกต่างจากคนอื่นเยอะ จะติดรั้วไว้ทำไมเนี่ย ติดรั้วไว้ทำมะเขืออะไร อืม สั่น โอ้ย สั่น โอเค วันนี้จะมาสอนทำตู้เป๊ปซี่ โอ้โห กดได้จริงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือน หรือเหมือน ก็แล้วแต่คนคิดนะครับ อุปกรณ์มาเลย อย่างแรกครับผม ปุ่มครับ ปุ่มอันนี้นะครับ แล้วก็ใช้นี่ครับ ที่มันเป็นทรงสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยม ทรงสาม เดี๋ยว ทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เดี๋ยวเอามา อ่ะ ทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ แล้วก็ กรอบรูปนะ กรอบรูปเปล่านะ แล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นผมผมเลือกบล็อกสีน้ำเงินนะ มันจะได้เหมือนตู้เป๊ปซี่นะ โอเค แล้วก็กระจกใส เอาแบบมันไม่ อย่าเอาเป็นแผ่นนะ เอาเป็นแบบนี้นะ โอเค แล้วเราก็ ทำอย่างนี้นะ วางไว้สี่อัน ไว้อยู่ไรหน้าบ้านหรือตู้เป๊ปซี่เนี่ย อ่า วางไว้ เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ อันนี้เอาออกก่อน โอเค วางไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวนะ แล้วเราก็ อันนี้วางไว้อย่างนี้ โอ้ย ติดไว้ โอเค โอเค ติดไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใส่กระจกเข้าไปเลย โอเค แล้วก็ปิดไว้ตรงนี้ yes sir เฮ้ย โอเค แล้วก็ติดปุ่มไว้ตรงนี้ แบบง่ายนะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไว้นะ ใส่กรอบรูปไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เราอย่าเพิ่งชะล่าใจนะ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะ เราต้องเพื่อความแนบเนียนแล้วก็สวยงามนะ แล้วก็ปิดไว้ อืม มันกดไม่ได้ครับ มันกดเข้าไปแล้วมันจะไปเจอนั่นแหละ อยากให้เธอรักเขา มันกดไม่ได้อะ นี้แหละ ว้าย ว้าย โอเคเสร็จแล้ว แล้วเราก็ เอาไว้ตรงนี้ เออ เอาเมล็ดอะไรก็ได้นะใส่ไว้นะ มันจะเหมือนตู้เป๊ปซี่นะ เอ้ยเดี๋ยว ผมคิดอะไรดีๆออกแล้วนะ ไม่ต้องเอาตู้เป๊ปซี่ใส่เป๊ปซี่ไปก็ได้นะ เป๊ปซี่มันสีอะไรอะทำสีสีดำ ดำเหรอ สีอะไรวะจำไม่ได้อะ สี อ่า สีดำถูกแล้ว แล้วก็เอาอะไรก็ได้ที่มันคล้ายๆสีดำ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้คล้ายๆ อ่ะ เราใส่ไว้ โอเค ขวดหนึ่ง เราใส่ไว้อะไรก็ได้นะ แล้วกดมา งอแต่มันจะออกมาข้างๆ มันไม่ออกมาตรงนี้นะ ไม่เป็นไรครับ แต่เพื่อความสวยงามนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ขอตัวลาก่อน อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะ คลิปหน้าผมจะสอนทำอะไรก็อย่าลืมดู อย่าลืมดูกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ